สวัสดีครับ พบกับผมแจ็คครับ วันนี้จะมารีวิว เสื้อวิ่ง adidas สีดำด้านหลังตัวนี้ครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปรีวิวกันเลย ตัวนี้ที่ได้มานะครับก็คือช่วง สองพันยี่สิบ ครับ ได้สมัครงานวิ่งลอยฟ้าไว้ที่เขายะเที่ยงครับ อยากได้ชุดใส่เท่ๆ เลยหาไม่ทันครับ ก็เลยเดินเที่ยวที่ห้างเซ็นทรัลครับ เดินเข้าไปในซูเปอร์สปอร์ตในบูธ adidas นะครับ ก็เลยลองเดินเข้าไปดูก็เลยเจอตัวนี้สีดำเหลืออยู่สีเดียวด้วยครับ เป็นตัว running เลย โดนใจเลยครับ ก็เลยก็เลยลองเข้าไปลองดูครับ เหลือแต่ไซส์ M ปกติแล้วผมใส่ไซส์ S ครับ ก็คือไซส์ M มันก็จะโค้งๆหน่อย แต่ก็ใส่ได้ครับ ไม่ได้ติดอะไร แต่ก็จะหลวมๆหน่อย โดยส่วนตัวแล้วชอบชอบใส่กระชับ ก็คือไซส์ S พอเหลือแต่ไซส์ M ก็เลยได้สีดำตัวนี้มาครับ คือตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นผ้าเบาครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีครับ แห้งเร็ว เวลาเหงื่อออกเยอะๆ ก็คือไม่หนักครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่บาดหัวนมครับ <laughs> อันนี้คือประเด็นหลักเลย ก็คือที่เลือกสีดำก็เพราะว่าใส่แล้วดูขาวขึ้น ดูเด่นขึ้นเนี่ยครับ ก็เลยเลือกสีดำ น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง <laughs> ตัวนี้ก็ใส่ได้ทั้งซ้อมทั้งแข่งเลยนะครับ ผมก็ใส่ทั้งซ้อมทั้งแข่งเลย งานแรกก็คืองานวิ่งลอยฟ้าปี สองพันยี่สิบ เลยครับ จะลองสวมใส่ให้ดูครับว่าใส่แล้วไซส์ M ที่โครงๆเนี่ยมันจะประมาณไหน เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูด้วย รูปที่งานวิ่งที่ลอยฟ้าเขายะเที่ยงครับ ไปใส่ได้ทั้งไซส์ S แล้วก็ไซส์ M ครับ ประมาณนี้ นี่สวยไหมครับ สีดำมันก็จะดูแบบทำให้เราดูขาวขึ้น ดูดูเด่นขึ้นครับ โลโก้ตัวนี้ถ้าเป็น adidas อ่าเป็น running โดยเฉพาะครับ โลโก้ตรงนี้จะเป็นโลโก้สะท้อนแสง อ่าเหมาะสำหรับวิ่ง city run ครับ วิ่งถนน ก็จะมีโลโก้ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีด้านหลังครับ สามขีดตรงนี้ คือเป็นเป็นเอกลักษณ์ของทาง adidas เองครับ เวลาไฟส่องมาแบบสะท้อนแสงก็คือจะได้เห็นนักกีฬามาถึงอายุการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานตัวนี้ก็ตั้งแต่ปี ปลายปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้ก็ สาม ปีแล้ว ผมก็ใส่บ่อยครับ เพราะชอบสีดำ เพราะสีดำใส่แล้วดูขาว ดูเด่นครับ มาถึงการดูแลรักษานะครับ ตัวนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ ซักเครื่อง แล้วก็ตากแดดด้วย สภาพก็ตัวนี้ผมให้จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังใส่อยู่ ตอนนี้ก็ยังใส่วิ่งซ้อม ตัวนี้ผมคิดว่าจะเอาไปวิ่งที่ที่บุรีรัมย์ครับ ผมลงมาราธอนบุรีรัมย์ไว้ ก็จะเป็นเซตสีดำหมดเลย งานวันนั้น <laughs> แต่อย่าลืมนะครับ เวลาซักให้ซักมือนะครับ แล้วก็ตากในร่มได้ ไม่ต้องไปตากแดดนะครับ ก็คือจะยืดอายุการใช้งานของเสื้อได้อีกยาวเลยครับ มาถึงราคาครับ ราคาตัวนี้อยู่ หนึ่งพัน บาทครับ วันนั้นไปซื้อไม่มีส่วนลดเลย ซื้อราคาเต็ม ก็โอเคครับ สมกับราคากับตัวสินค้า สุดท้ายครับ เพื่อนๆที่ชอบ adidas หรือว่าใส่ adidas หรือเป็นสาวก adidas ยังไงพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องชุดวิ่งหรือว่างานวิ่ง ชอบไม่ชอบเสื้อวิ่งของ adidas ยังไง ก็พูดคุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะรีวิวอะไรให้ฟังอีก ติดตามชมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ วิ่งให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ